สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มีสองอัปเดตที่เกี่ยวข้องกับน้องกีตาร์อัปเดตแรกในวันพักผ่อนของน้องวันนี้น้องพาชมพื้นที่ที่เตรียมปลูกบ้านใหม่พื้นที่ใหญ่มากน้องมีโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าปรับพื้นที่เตรียมพร้อมทำบ้านหลังใหม่แฮชแท็กกีต้าร์นิภาพร
นี่ข้างหลังบ้านของเราเป็น สระน้ำนะคะน้ำแบบ น้ำแบบใสอยู่นะคะออกแบบ เขียวๆฟ้าๆหน่อยๆที่เรานะคะถมที่แล้วเรียบร้อย นี่บรรยากาศกลางทุ่งนาเลย บ้านหลังเดิมเราเราจะทุบหลังนี้ออกนะคะ นี่ก็เป็นโรงครัวนะคะเหมือนเดิม อืม ลมเย็นเลย สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดวันพักผ่อนของเรานะคะ พาเบิงสถานที่นี้ ถมที่แล้วเรียบร้อยนะคะถมที่ไปก็ประมาณ ไร เคิงนะคะพี่น้องค่ะ เตรียมพื้นที่เราจะทำบ้านใหม่กันแล้ว อ่าบรรยากาศดีหลายค่ะ นี่บ้านหลังเดิมนะคะ มาดูบรรยากาศ เตรียมปรับพื้นแล้ว ปรับพื้นดินแล้วจะมีบ้านใหม่แล้วค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีและดีใจกับน้องกีตาร์ด้วยนะครับที่เตรียมพื้นที่เสร็จแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับก็จะรอชื่นชมความสำเร็จของน้องไปเรื่อยๆนะครับและอัปเดตที่สองคิวงานขึ้นเวทีครั้งต่อไปพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษเตรียมรับความสุขความสนุกจากน้องกีตาร์ได้เลยนะครับวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องจะไปขึ้นเวทีในงานขึ้นบ้านใหม่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ในงานและพื้นที่ใกล้เคียงไปส่งกำลังใจให้กับน้องกีตาร์กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ
ข้างหลังบ้านของเราเป็น สระน้ำ น้ำแบบ น้ำแบบใสอยู่นะ ออกแบบ เขียวๆฟ้าๆ นี่บรรยากาศกลางทุ่งนา บ้านหลังเดิมเราเราจะทุบหลังนี้ออกนะคะ นี่ก็เป็นโรงครัวนะคะเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ